สวัสดีครับ ผม อาร์ SYS2U TV นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ EnGenius ตัวนี้เป็นประเภท Indoor เป็นการดีไซน์เป็นแบบเอ่อ Smoke Detect Design นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น EAP หนึ่งห้าศูนย์ Wireless N มาตรฐาน แปดจุดสองจุดสิบเอ็ด บี จี เอ็น รองรับความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec แบบ หนึ่ง ที หนึ่ง อาร์ นะครับ รูปแบบเป็นการยึดบนผนัง แล้วก็เสาของเขาฝังอยู่ข้างในนะครับ อัตราขยายเสาอยู่ที่ 5 dBi กำลังส่ง สี่ร้อย มิลลิวัตต์ หรือว่าประมาณ ยี่สิบหก dBm นะครับ เป็นรูปแบบของเอ่อ indoor กระจายภายในอาคารได้ กระจายจากติดจากข้างบนนะครับ บนฝ้าเพดาน แล้วก็กระจายปูพรมลงมาข้างล่างรอบทิศทาง ก็ค่อนข้างดีในเรื่องของไร้สายแล้วก็ความเร็วความแรงนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็รองรับ PoE Support นะครับ มาตรฐาน แปดจุดสองจุดสาม เอ เอฟ เลย ตัวนี้ก็ถ้ามี Injector ที่เป็นมาตรฐานนี้ก็สามารถปลั๊กเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์เอ่อ EAP หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ได้เลยนะครับ แกะกล่องให้ดูนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง ทางด้านหลัง โหมดที่รองรับมี สาม โหมดนะครับ มี Access Point ดับเบิลยู ดี เอส แล้วก็ Router Mode นะครับตัวอุปกรณ์สามารถทำ วี แลน ได้ ข้อเด่นของ EnGenius ในเรื่องของการทำ วี แลน เนี่ย สามารถแปะ วี แลน ได้ สี่ ของ เอส ไอ ดี ที่ปล่อยได้ สี่ ชื่อนะครับ ก็บอกได้เลยว่าไร้สาย A B C D ที่ปล่อยออกมา สี่ ชื่อ แปะแท็กของ วี แลน ที่เราต้องการ เอ่อ ไอ ดี ไหนเข้ามาได้นะครับ รูปแบบการติดตั้งตรงนี้จะบอกอยู่นะครับ ยึดตัวตัวติดผนังติดติดบนฝ้านะครับ กับสกรูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล็อกตัวอุปกรณ์ EAP นี้เข้าไป แล้วก็ล็อกให้ติดนะครับ มันจะมีตัวตัวสลักล็อกอยู่ ก็เสร็จเรียบร้อยตามการติดตั้งนะครับ ไอ พี ของตัวนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสอง นะครับ จุดหนึ่งหกแปด แล้วก็เอ่อจุดหนึ่งจุดหนึ่ง username password admin admin ทั้งคู่นะครับ ก็สามารถเข้าไป config ผ่านเว็บก่อนเพื่อตั้งค่า อาจจะเป็น access point นะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ ตัวอุปกรณ์สายแลนมาให้สั้นนะครับ สายแลนนี่จะเข้าหัวแค่สี่เส้นไว้นะครับ ไว้สำหรับ config นะครับ ส่วนสายที่เป็น PoE ควรจะต้องครบการเข้าแปดเส้นนะครับ คู่มือการติดตั้งจะมีคู่มือการติดตั้งก็จะบอกการรายละเอียดอยู่นะครับ ว่าการ config เข้ายังไง username password เข้ายังไงนะครับ จะมีแค่นี้ เข้าไปปรับโหมดได้นะครับ มีพลุกแล้วก็สกรูยึดมาให้ Data Sheet คู่มือการติดตั้ง สายแลน มาดูตัวอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้ จะไม่มีตัวยิงไฟมาให้ จะเป็นแค่อะแดปเตอร์ เพราะฉะนั้นตัว EnGenius ก็จะมีรับได้ทั้งอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ ตัวนี้ใช้อยู่ สิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับ EnGenius ก็รับได้ทั้งอะแดปเตอร์โดยตรง แต่ก็ถ้าติดตั้งยากอะแดปเตอร์ไม่มีแนะนำให้ใช้เป็นพวก ตัวยิง ตัวยิง PoE นะครับ ที่เป็นมาตรฐาน แปดสองจุดสาม เอ เอฟ เข้ามาที่พอร์ตแลนได้นะฮะ ตัวสล็อก ตัวล็อกก็อยู่ตรงตรงด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นสล็อกอยู่ สล็อกแล้วก็หมุนแล้วก็ออกมานะครับ ตรงนี้ก็ไปยึดกับกับบนฝ้าเพดานให้เรียบร้อย จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์สกรูอยู่นะครับ ทางด้านนี้ แลน แลนนี่ถ้าเป็น PoE ก็เข้ามาได้เลยนะครับ มาตรฐานอย่างที่บอก อาจจะใช้ตัว EnGenius ที่เป็น อี พี อี สี่แปดหนึ่งแปด ยิงมาให้ก็ได้ก็ได้นะครับ อะแดปเตอร์ก็ไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าอะแดปเตอร์ ค่อนข้างมันไม่ค่อยยาวหรอกครับ เพราะว่าสั้นๆ เหมาะสำหรับตรงจุดที่วางมีปลั๊กไฟอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็ลากสายแลนเข้ามาที่เป็น PoE นะครับ รูปแบบเหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะ เอ่อเป็น reset นะครับ ตรงนี้นะครับ reset แล้วก็มีไฟ มีไฟ มีสัญลักษณ์ไฟของ wireless แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ เกี่ยวกับแลน แล้วก็ไฟ power นะครับ ตัวนี้เป็น wireless N ตัวใหม่ของ EnGenius EAP หนึ่งห้าศูนย์ แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานกระจายภายในอาคาร ติดตั้งบนฝ้าครอบคลุมลงมาข้างล่าง รัศมีถ้าเป็นในอพาร์ตเมนต์ก็ได้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ ที่กระจายแล้วก็ทั่วในชั้นนั้นที่เข้าไปในห้องได้นะครับ ก็ขอจบการแกะกล่องอุปกรณ์ EnGenius ตัว EAP หนึ่งห้าศูนย์ Wireless N หนึ่ง ที หนึ่ง อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เสา 5dBi ฝังอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังส่ง สี่ร้อย มิลลิวัตต์ ยี่สิบหก dBm รองรับ PoE ทำ Multi วี แลน สี่ เอส ดี ได้นะครับ แปะไปได้เลย ถ้าสนใจหรือว่าต้องการศึกษาข้อมูลก็เข้าไปที่เว็บ sys two u dot com ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ